มันกินเคยอะเคยไม่กล้าออกทาง ออกกลาง
เอา ลืมไปก็ฝั่งนี้
หื
<laughs> วนฝั่งนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เราอะ
ทำไมอยู่อย่างนั้นน่ะ เราชิง <laughs> ชิง เป็นไง
โดนก่อนเลย
เอ้ยเหี้ยหลุดเอ้ยเอาไม่หลุดเว้ย แหมมารับแขกก่อนมา อย่าหลุดนะลูก เฮ้ รอดตายแล้วถือว่ารอดแถวนะ <laughs> เราหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่นึกเลยเหยื่อตัวละ5 บาท10 บาทก็ใช้ได้
เหยื่อแพงขาดหมด
ใช่
เหยื่อแพงขาดหมด
เอาเด็กไปก่อนเด็กรับแขกอันนี้ก็เรียกเด็กรับแขก
2.5 ล้าน
อือฮึ
แต่ถ้าผ่อนกับธนาคาร5 ล้าน
มันดูนะธนาคารมันถ้ามันทำท่าขายไม่ได้นะ
ที่ตีเลาะชายเนี่ยโดน
ถ้ามันทำท่าขายไม่ได้หรืออะไรนะพอนั้นปุ๊บแม่งลดราคาชิบเป๋งเลยลด
โหราคา
ระเบิดเถิดเทิงเลย
เนี่ยเดี๋ยวตรงอีกหน่อยอะตรงที่พี่ลงเรือตรงข้ามมีวังเยอะใช่ไหม
อ่า
อนาคตก็ไม่มีแล้ว พวกนี้มันซื้อพวกแขกดำอะ
เหรอ
มันซื้อทำหมู่บ้าน
โอ้โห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 
อะไรนะ
หืม
อะไรนะ
น่าจะแว้น กูเก็บปลาแว้นอย่างเดียว หืม นี่ตบเด็กอะเรื่องถนัดของกรูเนี่ยตบเด็กเนี่ย <laughs> เรื่องตบเด็กเนี่ย ไก่ไม่รู้กูสายเก็บเด็กนี่
น่าถ้าว่าพี่เอากูเราใหญ่ๆอะ ตรงนี้ตีแล้วแถวนู้นอะแต่ตรงกลางอะ อยู่ตรงกลาง
อ๋อ
กลางเลยแถวที่มันฮุบไปเนี่ย
แถว บ้านแพ้วอะไรที่ว่าเป็นวังพวกกันแต่เขาทำไม่เนี่ยนะเขาทำกุ้งขาวอะ เขาทำทีนะ วิธีจับได้ล้านได้ล้านได้ล้าน ได้ล้านตลอดเลยอะ
เนี่ยอันเนี้ยได้ล้าน กัด ถ้าตกใจเลย
มันรำคาญนะเดมันบอกไอ้เหี้ยผ่านอยู่ได้
ตัวสวยนะ
เขาทำมาทำ
เรามีไซส์เดี๋ยวจะตักให้
นี่โปเต๋าก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ
เต๋ามาแล้ว
หลังจากใช้
เต๋ามาแล้ว
ปลายางรุ่นใหม่นะฮะ อ๋อกุ้งยางนะกุ้งยาง
เราคนนึกว่าตัวใหญ่ โคตรใหญ่
นี่ถือว่าใช้ได้แล้ว
ปลาพี่ปลาพี่
กุ้งยาง
เหยื่อดีนะตีแล้วเดียวกินเลย
มันกุ้
แรงเริ่มกินแล้วมัน
งยางอะ ไหนเต่าโชว์กุ้งยางอ่ะเด้ ยังไงอ๋อนี่กุ้งยางกินหน้าตาเป็นงี้เองโอ้ นี่โดนแล้วนะครับโป จากต่างประเทศแล้วนู่นนะโดเป็นไงครับโดดโชว์ตัวด้วย น่าจะมีไซส์5เป็นอย่างต่ำ พอเขาโดนเขาจะเข้มขรึมนะครับดูทำท่าแบบเก็บอาการน่าดูหลังจาก
ใส่แว่นด้วย
<laughs> ที่มาทั้งวันครับ
โอ้
ครับ
มัวแต่เล่นเดี๋ยวก็ได้ดี
นู่นไงที่ช้อนอ่ะยืมที่ช้อนก่อนเด็
เอาที่ตากปลามาตักปลาก่อน
มือเหม็นตั้งแต่จะไปไม่รอด
ดูครับโอ้โห
โชว์ตัวโชว์ตัว
โดดโชว์หน่อยดิมันยังไม่โชว์ครับ มันเก็บตัวอยู่มันเก็บตัวอยู่ โอ้โห ผืนน้ำมันกว้างใหญ่
ไปนะเป็นไฟ ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ว
เลี้ยงไหมครับใจเย็น
ระวังเบ็ดหลุดนะ กัดเต็มปากวะเนี่ย
ไม่เห็นครับไม่เห็นเบ็ดเลยครับ
เต็ มปากเต็มคำ
ใหญ่ แล้วเล่นสายเล็กด้วย
เป็นขวัญและกำลังใจให้เพื่อนอีกครับ หลังจากที่หลบแดดกันมานานก็ต้องออกมาเผชิญกับชะตากรรมอีกแล้ว
เจ้าบริษัท เนี่ยพี่ไซส์
โอ้ยใช้สวยใช้สวย
เห็นไหมเชื่อมยัง วิ่งอยู่แล้ว
เต๋าบอกใส่รองเท้าผ้าใบด้วยกู
เวรกรรม
ดูจากตลิ่งแล้ว ไม่ค่อยจะดี
เฮ้ยตัวปลาตัวแรกที่ผมได้กับเขาอ่ะ เขาลุยโคลนไปตักให้ผมเลยนะเว้ย น้ำแห้งๆไปยันนู่นอ่ะ
ยังจะเล่าให้เขาฟังอีก
กินเหม็นเลย พี่หวานหวาน ถ้ามันรอดทีเดียวหลุดเลยแหละ
เดี๋ยว อันนี้เจ้าหน้าที่ตักปลาก็พร้อมแล้วครับเอาหัวเกยตื้นเดี๋ยวก็
ผมว่าพาปลาไปตรงนู้นไหม เกี่ยวตรงจมูกพอดี
มันจะหายใจออกมากเกี่ยวจมูกมันอ่ะ
เข้าเบ้าตาเลยอ่ะ
ช้อนมันไม่ไปไหนแล้วมันยอมแล้วมันยอมแล้ว มันยอมแล้ว
อะเจ๋
มันยอมแล้ว
หัวตกโดนจมูกพอดี
มาดมมาดม
เข้าปากไหมเต๋า
จมูก
โอ้ยถือว่าผิดกติกาไม่ได้ปล่อยไปนะครับตัวนี้เราก็ว่ามันไม่ได้ขนาด แต่ขอพี่ดูปลาเลยดิดูปลาหน่อย
มันมาดมมันมาดม โอ้ยตาบอด
อ๋อโอเคโอเค
ถามจริง
เออนี่ไง
มันเกี่ยวหนังตาขึ้นมา
โอ้มันโดนเบ็ดไงพี่
โอ้ไม่น่าทำไมมันถึงไม่ขาด
โดน
โอ้โหมันเกี่ยวหนังตาขึ้นมา
ไปแล้วครับ
พี่ส่งรอบตัว
ครับ
ไม่เป็นไร
โอ
ปลายางไม่เป็นไร
้ แล้วไม่ได้เตรียมปลายยางมาเลย
ปลายางมีอยู่ มันต้องเอาเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
เห็นไหม ไงนี่ให้ผมไม่เกี่ยว
เจ๋งจริงเว้ย
ปลายางสีเขียวด้วยนะเดี๋ยวผมเก็บคันให้
เดี๋ยวเก็บคันนู้นก่อนเก็บคันนู้นเลย
มีไซส์ฮะประมาณ5-6
น่าจะไซส์เดียวใกล้เคียงกันเนี่ยแหละ
ใหญ่กว่า
เหรอ
แส
มันตามมา
ดงว่ามาตั้งแต่นู้นน่ะ
โอ้ยต้องให้กัดอีกตัวไม่เกี่ยวน่ะ
ไม่เกี่ยวพี่
เรื่องเอาเลยปลายางก็ได้ใช่ไหมปลายาง
แสดงว่าต้องตีปลายางนั่นแหละมันเล่นยก นี่นะครับอัดอยู่
สู้ๆพี่โอสู้ๆ
ตกกับมือ
สู้ๆ
ถ่ายวีโอไว้ป่ะน่ะ
ฮะ
กดถ่ายวีโอป่ะ
อย่าไปบอกใครสิ
ไม่มีใครเห็นเลยว่าตอน
นี่น่าจะมีไซส์นะครับ
เฮ้ย กดอัดอยู่
5-6
เบ็ดตัวเดียวแล้วนะ
นี่แทง2 ตัวแล้ว
ไอ้ไฟเนี่ยสายเนี่ยไอ้เก็บได้ไหม
ทำไรเดินเก็บเดินเก็บเดินเก็บ เดินเก็บเดินเก็บเดินติด เดินตามตาม
เดี๋ยวมันนาน เอาไอ้มัน ก็เห็นพี่เขายกไปล่อง ลงร่องปุ๊บไข่เลย
เนี่ยบอกแล้วชุดเนี้ย100,000พี่ก็ไม่ขายเต๋าอยู่กับพี่มา9 ปี
ถ้างั้นเดี๋ยวอยู่ที่นี่ต่อคัน
อุ้ยได้ตัวเนี่ย
เชื่อไหมอยู่กับพี่มา9 ปีคันเนี้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวอยู่ที่นี่ต่อเลยคันน่ะไม่ต้องเอากลับ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันไปอยู่กับพี่มันไม่กินไง
100,000ก็ไม่
อ๋อ
ขายนึงก็ไม่ขาย
พี่ออยไม่น่าตัดทิ้งเลยพี่
เลอเลย
ใหญ่
ไหน
มาสั้นอย่างนี้นี่นะครับ
โอ้ย
ดูภาพ
แขนมาแขนมา
ยิบ
ต้องแล้วไอ้ดินตื้นอย่างนี้สบาย
เอาทิปเปอร์หนีบมาทิปเปอร์หนีบมา
ไหนครับคนตกชูสองนิ้วหน่อย
แล้ว
ต้องเชียร์
ใหญ่กว่าว่าใหญ่กว่า
อุ้ยใหญ่กว่าว่ะ
โหเนี่ยไข่เต็มท้องเนี่ย
ใครลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ ได้ฟังเพลงพี่รีบโทรมาหา
โอ้เด็กกินที่โคนเต็มเลย
ตลาดหุ้นเปลี่ยนครับตลาดหุ้นเปลี่ยนตีปลายาครับ
ตลาดหุ้นเปลี่ยน ตลาดหุ้นเปลี่ยนอีกแล้วครับท่าน
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เปลี่ยนอีกแล้วครับปลายางแล้วครับ
ปลายางก็เจอกัน มันตามมาจากนู่นอ่ะ มันต่อไปทีแรกที่พี่ก่อนที่จะกระตุกนะ
อ๋อ
นั่นแหละผมไม่ใช่มัน
อันนี้นะครับปลา จะพงหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
เนี่ยได้แล้วตัดห้า
โหแสบตาเลย เฮ้ยเอาครีมไว้ไหนวะเนี่ยโยนผมโยนครีมไว้ไหนวะ
สรุปมาแล้ว บอกให้เอาให้ยับเลย ปลายางติดแบบแม่งไม่ต้องกลัว
โอ้แล้วเข้าเงี้ยงพอดีนะหมดสิทธิ์เลยอ่ะ
ไม่ต้อง
ถ้าหัวจิกต้องซากุระ ใบยางต้องแบดโปร
ผมไม่อ่านหรอกถ้าอัดไม่เอา
โอ้แล้วเข้าอย่างนี้แล้วจะแกะไง
ออกสิ
ยอดจริง
อ่ะขอรูปหน่อยครับ
หลาดทุนเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้
เต่าโชว์เลยเต่าโชว์เลยยกเลยยกเลยนั่นแหละ
ไม่เลย
เอาหันมาโชว์พี่หน่อยดิยืดยืดหน่อยดิดูสิเป็นไงอ๋อโอเค
นี่
อันนี้
โอ้โห
นักท่องเที่ยวมาจากต่างชาติก็ต้องให้ไกด์ตกให้อ่ะ
เหลาเปล่าวะ เหมือนเราให้ไกด์ตกให้นะ
แล้วไกด์มันยื่น
มันไปจิก
นี่นะครับตกกับมือตัวที่สอง
ข้อมือให้กูลำบาก
เหมือนไปจิกแล้วปลาไม่
ตกกับมือ
ภาคสอง
แดกแล้วก็
เหรอ
โอ้
กระพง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 
ใช้2 โล
กระพงกระพงกระพง
คงไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่
เดี๋ยวผม
กระพงไอ้นี่เลยเนี้ยกระพงเข้ามาเอง
ใช่
ตัวนี้
อันนี้กระพงเข้ามาเอง
ของพี่ไก่แล้วใช่ไหม
ตกกับมือ
ตกกับมือ
ไก่เอ้ย
ไม่กินไก่
ไก่เอ้ย
เริ่มเข้ามาตามตรงนี้แล้ว
ของบ่อจะเชื่อใคร
โหยเต๋า
ทำไม
มิดตัวเลยเต๋า
อุ้ยตายพี่ค่อยๆเล่น
ไม่เล่นนะเอาขึ้นเถอะเดี๋ยวสายพี่จะขาด
เปื่อยแล้วนี่
เปื่อยดิ
แต่เขาตัดใหม่แล้ว
ตัดปล่อยใหม่แล้ว
ตัดก็เปื่อย
อ้วนตุ๊บเลยเนี่ยขนาดว่าไอ้ตัวไม่ใหญ่นี่
ทุบเลยนะ
นี่นะครับตกกับมือตัวที่
อ้วน
ตกกับมือครับเยี่ยมเลยครับตกกับมือ
สอง
โกโปรไม่กล้าเปิดอะคิดดูเด็
เปิดไปแล้ว
ให้พี่ไก่ก็ถือผมดิพี่
ไอ้โกโปรไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเราไปตัดเสียงลอกแล้วใส่เสียงเพลงไป
เดี๋ยวผมเข้าไปใต้คอมเมนต์
ได้ตามนั้นเอาละครับนี่ครับเต๋า เป็นไงอ่ะ
ขาด
ขาด
ครับ
ก็บอกแล้วว่ามันกัดอย่างเงี้ยมันเดี๋ยวมันก็ขาด
เปื่อยแล้วมันกินลึก
ปากมันคม
ปากมันโค้มมันถ้ามันกินมิดเงี้ยงอ่ะ
โอ้มันสู้มาตั้งแต่นู่นนะ
ไอตัวแรกมันติดมุมปากมันกินกลืนเข้าไปเลย
ใช่
ถึงบอกกันว่าเลี้ยงต่อไม่ได้แล้วเต๋ามันต้องเอาขึ้นแล้ว
กินสีอะไรวะเนี่ย
สีเขียว
เขียวมะนาว
หายแล้วเดี๋ยวมะนาว
ตลาดหุ้นเปลี่ยนเลย
อ่ะ ตัวที่สอง
สองครับตัวที่สอง
เก็บสายเขาหน่อย
อันนี้โปไก่โดนแล้วนะครับโปไก่
เดินเลยเดินเลยเดินเลย ไม่โดนแล้ว
มากินตอนเย็น
เดินเลย
อากาศมันแปลกๆพอลมเดิน
แปลกแต่จริง
โปไก่โดนแล้วครับ
นึกว่าบ่อบุฟเฟ่
เอาสวิงติดไปด้วยนะ ไม่มีใครช่วยหรอกคุณคนอิจฉา
ใหญ่
โปไก่โดนแล้วครับโปไก่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
นะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
โลกว่า2 โลอ่ะ
ในเดียวกัน นี่ครับโปไก่ครับขณะนี้กำลังอัดปลาอยู่ใจเย็นโปไก่ ใจเย็นใจเย็น ไอ้
เฮ้ยระวังพันปลานะ ลากไปทางนู้นหน่อย
พี่ไปเล่นนู้นหน่อยเดี๋ยวมันจะพันสายหน่อยมันจะ
โปไก่เดินไปหน่อยครับ
ข้างมันหนักด้วยนะ
เดี๋ยวก็ถนัดใช้เผื่อวันหลังก็ได้นั่น
แจ๋วปลาทำข้าว ปลาด้วย
นี่อุตส่าห์หลอกเอา
โอ้ยขุดเหลี่ยมดีด้วยไอ้ขุดข้าง
คันตกปลาช่อนให้ตีเนี่ยยังได้ปลาอีก นี่คนตักปลาครับ มาจาก bangbon โบออย
โอ้โหที่มุมปากไงก็ไม่รู้ เอาเหลี่ยมพี่
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ครับผม แจ๋ว
ก็
โอ้ย
โอ้ยอันนี้ไม่หลุดยากไก่ครีมไก่
พี่ครีม
เดี๋ยวปลาแหกอ่ะ
ครี ม
มือนิ้วอาจจะแหก
มึงเชื่อเพื่อนเลยมึงอย่า เสี่ยง นี่ว่าครีมอ่ะ
ยังไงพี่ action มากิน ตึกวิ่งปื๊ด
เออครีมปลดเลยเพื่อน
เปิดเลยฮะ
แปลกแต่จริงคือกินตอนเย็น
แปลก
นี่ เดี๋ยว
ครีมเล็กวะ
ครีมเพื่อน อันเนี้ย
พี่ครีมงั้นจับไอ้เหยื่อเสียหมด โชว์หน่อย
โชว์ปลาหน่อยดิเพื่อน
จับอ่ะ
เฮ้ยครีมดิครีมเมื่อกี้จับคีบเลย นั่นแหละ
จับได้เหรอเงี้ย
ได้ไม่หักหรอก โชว์ปลาเลย
นี่แล้วลงมือแล้ว
หนีไปเลยหนีไป ชูมาสุดแขนเลยเพื่อนให้ดู นี่โอ้โหแน่นอนจริง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตอนเย็น
เอาปลาไหลไปวางด้วยนะ
มาดู ผลงานนะครับ
นี่ ปลารวมแล้วไปหลอกไอ้สองคนนั่นเพราะมันไม่มา
ใคร
อ๋อไอ้พวก
อย่าเล้าทีนี้มาแสบเลยอ่ะ
นี่ครับมาแล้วสองตัวโอ้โหอุบอุบอ้วนๆสองตัวนี้
ตัวมันใหญ่
เอาคู่นั้นขึ้นมาสิ
คุณหนูใหญ่กว่าไอ้คุณหนูเล็ก
คุณเล็กนี่ใหญ่
นี่ครับผลงาน
สีก็จะทองเลยนะ
มันมีใหญ่กว่านี้อีกนะ
มีใหญ่
เราไม่เจอ
เดี๋ยวเอา
โอ้ยแค่นี้ก็
อุ้ยแค่นี้ก็ได้แล้วนะ
อืม
ไอ้สองตัวเข้ามาเอง
ธรรมชาติ
หลังดำเลย
ดำสีทองเลย
เมื่อเช้าที่ดูดโอ้ยพีไม่ติดก็น่าจะเป็นไซส์ประมาณนี้แต่ดูดไม่ติด
ไม่ใหญ่มาก
เอาไป
แต่นี้ธรรมชาตินอนหางดำ
นี่เราต้องชูอย่างนี้
เรายกดิยกสองมือชูดิ
เราต้องชู
หลังไม่ไหวเลยพี่
ยกสองมือชูหน่อย
หมดเลยอะ
เจ็บมือที่เป๋งเต๋าบอกเอายกชูหน่อยเดี๋ยวพี่จะไปตัดทำ
กิโลกะเอากิโล
ภาพนิ่ง
อันนี้ก็เกือบ6 โลแล้วเนี่ยอันนี้ก็ 4-5 โล อันนี้รวม2 โล
โอ้โห
2 โลกว่า
ยกชูสิชูดิชู โอ้ทิ้งมันอีกเอา เราบอกเจ็บมือหรอกพี่หลอกให้ผมจับมือมาเนี่ย
วันเดือนปี
หล่อๆแล้วเนี่ยหล่อๆโอเคโอเค